RedDevotee ที่นี่เด็กหงส์ขอเสนอ rio เอ็นกูโมฮาดาวรุ่งวัย 16 ปีของลิเวอร์พูลสร้างผลงานที่น่าประทับใจอย่างยิ่งในนัดอุ่นเครื่องล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเอาชนะโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสไปได้ 3-1 เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ตามเวลาท้องถิ่นญี่ปุ่น บทบาทและผลงานในเกมกับมารินอส แม้ว่าจะไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แต่เมื่อ rio เอ็นกูโมฮาถูกส่งลงสนามในช่วงครึ่งหลัง เขาได้สร้างความแตกต่างและสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลและโค้ชเป็นอย่างมาก ประตูสุดสวย ไฮไลท์สำคัญที่สุดคือประตูที่ 3 ของลิเวอร์พูลซึ่งเป็นผลงานส่วนตัวที่ยอดเยี่ยมของเอ็นกูโมฮาเขาโชว์ทักษะการเลี้ยงบอลที่เหนือชั้น พลิกตัวหลบกองหลังคู่แข่งอย่างคล่องแคล่ว ก่อนจะยิงด้วยเท้าขวาเสียบมุมเข้าประตูไปอย่างเด็ดขาด ประตูนี้แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ เทคนิคและความสามารถในการจบสกอร์ที่เกินวัยของเขา การเลี้ยงบอลและการสร้างโอกาสตลอดระยะเวลาที่อยู่ในสนาม เอ็นกูโมฮาแสดงให้เห็นถึง ทักษะการเลี้ยงบอลที่โดดเด่น เขาสามารถพาบอลฝ่าแนวรับของมารินอสได้อย่างน่าทึ่ง สร้างพื้นที่และโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม รวมถึงการหาจังหวะยิงเองหลายครั้ง สร้างพลังงานให้กับทีม การลงสนามของเอ็นกูโมฮาพร้อมกับดาวรุ่งอีกคนอย่างเทรไนโอนี ช่วยเพิ่ม พลังงานและความสดใหม่ให้กับทีมลิเวอร์พูลที่เริ่มจะดูอืดไปในครึ่งแรก อาเน่สล็อตเองก็กล่าวชื่นชมว่าการเข้ามาของดาวรุ่งทั้งสองคนช่วยทีมมีพลังงานมากขึ้น ความมั่นใจเกินวัยแม้จะเป็นเพียงเกมอุ่นเครื่องแต่เอ็นกูโมฮาแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและความกล้าเล่น ที่ไม่เกรงกลัวคู่ต่อสู้ เขากล้าที่จะเลี้ยงบอลเข้าใส่คู่แข่ง และแสดงออกถึงความมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์เกมรุก เจาะลึกนาทีสำคัญของ rio เอ็นกูโมฮา เกมอุ่นเครื่องนัดนี้เป็นโอกาสสำคัญสำหรับดาวรุ่งลิเวอร์พูลหลายคนในการแสดงฝีเท้าต่อหน้าอาเน่สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ และ rio เอ็นกูโมฮาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง นาทีสำคัญของ rio เอ็นกูโมฮา นาทีที่ 60 ซิโร rio เอ็นกูโมฮาถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในช่วงครึ่งหลัง โดยเข้ามาแทนที่โคดี้กักโป แสดงให้เห็นว่าอาเน่สล็อตต้องการให้เขามีส่วนร่วมในเกมรุก และทดสอบศักยภาพของเขาในสถานการณ์จริงกับทีมชุดใหญ่ การลงสนามพร้อมกับดาวรุ่งอีกคนอย่างเทรไนโอนี่ซึ่งลงมาแทนฮาวิเอเลฟทำให้ลิเวอร์พูลชุดนี้มีพลังงานและความสดใหม่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นาทีที่ 65-75 หลังจากลงสนามได้ไม่นาน เอ็นกูโมฮาก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงทักษะเฉพาะตัวของเขา เขากล้าที่จะเลี้ยงบอลเข้าใส่แนวรับของมาริโนสซึ่งมันจะสร้างปัญหาให้กับคู่ต่อสู้ทำให้กองหลังของมาริโนสต้องพยายามเข้าสกัด และบางครั้งก็พลาดท่าเสียฟาวล์ นาทีที่ 80 นี่คือนาทีที่ทำให้ชื่อของเอ็นกูโมฮาเป็นที่จดจำในเกมนี้ลิเวอร์พูลได้บอลกลับคืนมาในแดนกลาง ก่อนที่จะส่งมาให้เอ็นกูโมฮาทางฝั่งขวาของกรอบเขตโทษ เขารับบอลด้วยการสัมผัสที่ยอดเยี่ยม ก่อนที่จะพลิกตัวอย่างรวดเร็ว หลอกกองหลังของโยโกฮาม่า เอฟ มาริโนสจนเสียจังหวะ จากนั้นเขาใช้เท้าขวาซัดบอลเต็มข้อ บอลพุ่งเรียดเสียบมุมเสาไกลเข้าประตูไปอย่างสวยงามและเด็ดขาด เป็นประตูที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจบสกอร์ที่เฉียบคม และความมั่นใจในการตัดสินใจภายใต้ความกดดัน ประตูลูกนี้ทำให้สกอร์ของลิเวอร์พูลนำห่างเป็น 3-1 และเป็นการตอกย้ำชัยชนะในเกมนี้อย่างสมบูรณ์แบบ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่นั่งอยู่ข้างสนามถึงกับยิ้ม และหัวเราะด้วยความประทับใจในลูกยิงของดาวรุ่งรายนี้ เสียงชื่นชมจากผู้จัดการทีมและสื่อ ผลงานอันโดดเด่นของเอ็นกูโมฮาในเกมนี้ทำให้เขาได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามจากอาร์เน่สล็อตผู้จัดการทีมรวมถึงจากสื่อและแฟนบอล และยังกล่าวถึงดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ว่าเป็นพลังสำคัญและเป็นพลังงานให้กับทีม แสดงให้เห็นว่าสล็อตประทับใจในศักยภาพของเขามากแค่ไหน